มันก็บ่คือกลางเว็นปานใดเนาะ
อะเนี่ยบ่
โอ
เอ้ อ มีแต่ปลาข้อปลาข้อ
ปลาค่อนะทุกคน อ้อยต้อยเลย ให้สิตักเนี่ย
ปล่อยมาลูก
เห็นบ่ มันมืด
เออ มีไอ้ดุกนำ
โอ้ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงกว่า มื้อนี้ถือว่าตื่นแต่เช้าแฮง ตั้งโมงปลุกไว้ 5 โมงตรงเนาะทุกคน ว่าสิพาไปหาเห็ดรวมอยู่บ้านป้า พอดีตื่นมายามมื้อเช้าฝนตก แล้วก็คือสิบ่ได้ไป เพราะว่าหนทางเปื้อน แล้วก็ต้องลงมาเฝ้าโต่งเนาะ ตอนนี้ซอนอยู่กลางทุ่งพี่น้อง มันกำลังใกล้แจ้ง มืดสลัวสัวเสียเนาะ เฮาสิพาทุกคนมายามโต่ง สวยๆ ก็อยากไปเลาะหาเห็ดอยู่ ว่าสิได้ไปแถวนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกจ้ะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้อง ตกปล่อยๆ คันนาบ่อนซอนย่างนี่ก็มีแต่น้ำ อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ แต่ว่ามันบ่เห็นเนาะ มันทันได้แจ้ง มันสิเป็นแบบมัวๆ เด้ ตอนนี้นะ ซอนตื่นย่างลงมาคนเดียวเด้นี่ อยู่กลางทุ่ง มีอีพ่อกับเขาน้าบ่าวนะลงมาแล้วเนาะ มาเผาก่อนตั้งแต่ 3-4 โมง ผมก็จะถือติบข้าวลงมานำว่าซั่น ไปะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ บรรยากาศในลี ว่ามีผู้ใดแหน่อยู่ในหั้น บรรยากาศเย็นๆ ตอนนี้ก็ตกรินปล่อยๆ แบบว่าเฮ็ดให้ขี้คร้านตื่นขี้คร้านไปแล้วเนาะ ส่ำนี้พอดีนอนม่วนเด้นี่ เสียใจค่ะ วันนี้ฉันตื่นเช้า <laughs> นี่ เห็นบ่น้ำ น้ำมันไหลลวดไฮ่นาไปเลยเด้ เพราะว่าฝนก็ถือว่าแฮงอยู่พอสมควรเนาะ ตอนนี้มันเริ่มซาๆ แล้ว แต่ว่าเมฆตามเทิงฟ้าน่ะเป็นตามันสิรินเบิดมื้อ มันแจ้งบ่ทันได้คักแหละแสงไฟซ้อนบ่พอมันก็สิเป็นเม็ดข้าวสารนำ ก็เบิ่งให้แหน่เด้อจ้า ฝากเบิ่งคลิปสวรรค์แหน่เด้อเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้ช่องใหม่เรายังบ่ได้เงินจ้า เมื่อวานนี่ก็ไปลองไปหารหัสพินแล้วเนาะ อยู่ในเมืองสองคอนก็ยังบ่ทันได้มาอยู่ กำลังส่งขออีกเทื่อที่สอง ก็ภาวนาขอให้มาไวๆเนาะ โอ้โอ้โอ้พลาด บรรยากาศอยู่นาลี บรรยากาศเก่าๆกำลังกลับมาเนาะ คน ลงมาแต่เด็กก็กินก่อนแต่เด็กแท้ โอ้ <laughs> พ่อมาแต่จักโมงป๊าดนี่ อันนี้คือน้ำกำลังลงแฮงเนาะ แต่ว่าปลานี่บ่ฮู้ อันนี้ถือว่าเป็นตาเฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็นอยู่พี่น้องถ้าแบบเห็นเนาะ น้ำกำลังลงน้ำกำลังมา ยามจักเทื่อแล้วพ่อ
โอ้ยามแต่กลางคืน
หึ
เราบ่ได้ยาม
เจ้าลงมาจากโมง
โอ้ยแต่ฝนตกกูก็ได้เมื่อเลย
เที่ยงคืนบ่
อืม
ฝนตกเที่ยงคืนเด้อพี่น้อง
เลี้ยงกบกูเลี้ยงกบเมื่อแล้วก็ลงมาเอากบมาไว้
ได้อยู่
เต็มของ
กบน่ะ
อืม
ไปยังทางใด
หน้าบ่ติอ่ะ
อ๋อกบหลายบ่ทางผมไปติ
ก็มาหัก
โอ้ยมื้อหน้าปลุกเฮาแหน่
ตัวโน
มื้อแลงไปใหม่
อันว่าสิเลือกเอาซำนี้นะโอ้ย ว่าปล่อยน้ำเอาตัวซำนี้
ลงมาเผาสองคน
หลายขนาดกบแล้วนะ
เฮาคิดว่าเจ้าได้ย่างไปนะ
ย่างไปสบายดีพี่น้อง
เฮากำลังสิเอิ้นใส่เมื่อกี้นี่นะเบ้า
ผมก็กินเผาปลาแล้ว
ว้าถูกพากันเอาติ๊บเข่าลงมาอีก <laughs>
บ่ได้ฮอดกบ
เจ้านะ
ย่านน้ำมาแห้งย่านลีไป
มาเฝ้าก่อนสองคนอีหยังในนี่
โอ้ยตักขี้เหงื่อออกปลาซิว
นี่ขี้เหงื่อ โอ้ขี้เหงื่อนะ
ปลารดก็มีได้นี่
เฮาก็บ่ได้เอาอะไรลงมาใส่อีเมลเลยว่า พี่น้องมึงใช้เบิ่งบรรยากาศใกล้ๆเบิ่ง ความจริงคันมันแจ้งกว่านี้เดี๋ยวซ้อนสิเลาะถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งเนาะพาลองลิ้นน้ำเบิ่งเนี่ย ตอนนี้มันยังมืดสลัวเสียเหลียแต่ว่าน้ำนะปู้ อ่อนซ้อนเด้ นี่ คันน้ำมาแห้งแถวนี้มันสิท่วมเบิดเลยเนาะ ก็เป็นตาเฝ้าอยู่ แบบนี้คือๆเนี่ย พอมื้อก่อนนะพากันลงมานั่งเนาะ ลงมานั่งเบิดมื้อฝนบ่มา มื้อนี้สิเป็นมื้อแรกที่ฝนแห้งเนาะฝนมื้อแรกของปี2024เลย ว่าสิไปหาเฮ็ดกับสวอนคือสิบ่ได้ไป
เอ๊ะตัดไปแต่ไปนั่นไร
เออ
เนาะ
ตอนไปไปไล่ไปเลย
แม่นมันจังบ่เมื่อยแฮง
ยังไม่ได้ดึงแง
เชือกก็ได้
นะ
เชือกก็ได้
อันที่เห็นหมอกๆมันเป็น อันที่เห็นหมอกๆควันไฟเด้อทุกคนควันไฟมันมา
ลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน
อย่าเพิ่มได้รุ่นนะ มันก็บ่คือกลางเว้นปานใดเนาะ
อ่ะเนี่ยบอ มีแต่ปลาข้อปลาข้อ
แม่ ปลาโคนะทุกคนอ้อยต้อยเลย ให้สิตักเนี่ย
ปล่อยมาลูก
เห็นบ่ มันมืดเลยนะ
มีไอ้ดุกน้ำ
มาเฮาจับให้จับอยู่ทางใด
โอ้
ก็ บาท แม่ก็สิยาม
เฮ็ดได้สิตักได้บา
บาทแรกบ่นี่นะ
ทแรก
แม่
โอ้ยบ้าบ้า
เซ็ต เซ็ตเซ็ต
ทั้งปลาซิวปลาหยังเอ้า
ปล่อยรถลุง
มาอีพ่อมาตักบ่มันก็ไปทางนั้นเลย
ไปแล้ว ตักเหยื่อนี่ขึ้น
มันต้องเฮ็ดกระต้องมาเจ้าคือกระต้องคุบกบนี่ เฮ็ดอันบ่วงใหญ่ๆคล้ายๆสวิงขนาดตัก แบบคือบ่รู้เราตักปลานะเราบอก
เห็นเป็นคันมัดคันมันทะเลตักเลยเนาะ
อ้าว
มาเขาจับ
มัดได้วะ
ปอ
โอ้มัดแงงแข่งโคตร ป้อนหัวเขาบ่ได้
สวดสวด
ต้องหาแนวมา งอยอีกแล้วคะแนนนี่
ขนาดเราเบาผู้สูง
เตี้ยยามบ่ได้เด้อลีนี่เด้อ
ไม่อยากมก ไม่อยากมกปลาซิวนี่ได้สมก
<laughs> คนเตี้ยยามบ่ได้แล้ววะ
ต้องหาแนวมางอยอยู่พี่มันจึงยามได้
น้ำสิทางติ
อ้าว ปลาซ่อนล้วนๆ
ว่า โอ้ พี่น้องป้องป่ายหมานหมานหมานนะ
โอ้
เดี๋ยวเลือกปลาสปลาคอแล้วใส่กระสอบไว้ไปป้อนลงน้ำเนาะทุกคนคันเอาไว้เนาะนี่มัน ผลกันกับปลาซิวแล้วปลาซิวสีเน่า
มันตาย โซ่
เฮ็ดบ่อนขังปลา
ว่าให้สาวอนหยิบแยงคงใหญ่ๆนะมาไว้
เนาะทงกระเทียวน่ะเนาะ
ไปปักช่องก็ลืมไปซื้อว่าซะธงเขียวบ่ก็เฮ็ดเป็นกลุ่ม เอาไว้ค้ำฝาไว้ นั่นแหละมันลิ้นมันยาน ประกอบประคอมเต้นขึ้นพื้นได้
เข่งขึ้นบ่
ลิ้นมันเข่งบ่ได้มันบ่ถูก
อ๋อ
เข่งแล้วน้ำพังมันแพ้กัน มันแท้นะ
มันเฮ็ดได้แบบเดียวนี่หลีนาเฮานะ
ไม่ได้แล้วแบบปีหน้าสิเฮ็ดพื้นใหม่อยู่ เดี๋ยวไม้แป้นตีให้มันยาวออกมาพี่ ให้แยงมันอยู่ในโผนเป็นถ้ำ
อืม
มันลอยเข้าไปมันก็บ่ฟื้น อ้อ
เดี๋ยวพอซอนกำลังนับอยู่ กำลังเริ่มแจ้งหูแจ้งตาแล้ว ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆ ระวังปลาดุกเด้อพ่อ
มีบ่
มีหั่นละตัวหนึ่งนะบ่าวอะ
มีตัวนึงปลาดุก แรงมื้อแลงนี่ปลาดุก
มื้อแลงบอกโอ้มื้อแลงลงมาอยู่พี่แล้วซั่นเนาะ
แรงนอน
สิปล่อยได้จักตัวให้ซ่องแน่ให้ซ่อง ให้ซ่อง นี่มันจะมืดเด้
โอ้ได้ไส้เดียวกันเลย
ว่าทุกคน
ปลาลูกแม่เดียวกันบ่
ใส่เดี่ยวแล้วคือว่าลายตัวอยู่เด้อนี่ป้า
โอ้ใส่เบ็ดเหยื่อลอยคักแล้วคะแนน
มัน
30ผมจะ
เดี๋ยวเราสิเลือกปลาซิวต่อเนาะทุกคนมื้อนี้มีแต่แม่ใหญ่ๆ
มีปลารสด้วยนะ
ลอยสดเนี่ย
ก็เป็นตาย้านมื้อนี้เราก็เอาขึ้นมาแป๊บเดียวมันอันน่ะเบิดแล้วเด้
ให้แปลกไว้กินครับมะขามหน่อย
มันแท้น่ะแบ่งให้อีพ่อเอาขึ้นเทศให้อีแม่เฒ่าเนาะตัวนี้
เออน่ะเชียวขึ้นไปให้เขาเลือกกู
เพราะว่าเลือกคนเดียวมันบ่ทันเด้นี่
น้อยเขาก็เอาลงมาไปข้าวกระเทมเฮ้ยสาวเด้ โอ้ว่าไปเฮ็ดไปเยื่องกบก็ไปบ่ได้ย่านน้ำมาแห้งย่านลีไปก็เลยเผาลีครับบ่ได้หดกบ
ใช่ พ่อน่ะไปเยี่ยงกบโง่มาบ่ แต่ฝนตกจากโมงเฮาบ่ได้ฮู้เมื่อเลยเด้นี่
นะ ก็นอนผมก็นอนคราวเดียวนึงฝนตก
นอนแล้วสลบไปเลย
ลงมา ต่างคุบคอยไปคุบตัวใดก็เต้นขาดกวกเต้นขาดกวกแล่นขึ้นไปตัดจอมแหใจมันคุบกันยังขาดแล่นขึ้นไปเปลี่ยนบัดนี้ห้อย มาเห็นน้ำมาบ่ไปซับบ่เอาหัวมันมาแล่นอย่างเดียว
<laughs>
ตานดาดคุบใหม่ก่อน เอาปลารถไปละ
เอาไปใส่ดอกค่ะ มันลงแต่เช้านะพี่น้องมันยังอยากมีขี้เหงื่ออยู่คันแบบสวยๆนี่เฮายามนี่สิบ่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าตอนใหม่ๆมันสิสั่งขี้เหงื่อมาเด้
โอ้ โอ้โอ้ย
บรรยากาศสะออนน่ะคนทางหลังสะออนน่ะน้ำไหลแบบ
ว่าสินอนว่าสิซานดาคุบยันบริการอยู่สิไปนอนก่อน
บรรยากาศดีแฮง ทีมไผอันลงมาแต่เด้อกำตอนสวยๆสิได้ขึ้นไปนอนเนาะ เพราะว่ากลางเว้นสิมีคนเผาเปลี่ยนเด้พี่น้องแต่ว่ากลางคืนน่ะมันก็สิมีแต่เขาหน้าบ้าวเนาะเขาอีพอเนาะนี่ บ่มีไผมาเปลี่ยนเด้แม่ยิงเขานอนเบิด ป๊าดเสียงน้ำโตนจาก
น้ำแห้งมาแห้งบัด เบ็ดจิมอดวันไทยไปเบิด
โอ้ยเนาะ
น้ำท่วม
บักฮำมันไปใส่เบ็ดอยู่ห้องพี่น้องแต่ว่าน้ำน่ะมันลวดเบิดห้อง จักสิได้จักลังเด้บัดนี้
ปลาซิวกำลังลง แต่ผมโคตร
บาดนี้คือสิไว้สวยอยู่ มื้อนี้ก็สิพาได้พากันปักหลักอยู่นี่เนาะฮุบกองทรายลงมาพี่อีกจ้า เบิดมือ
พอเต้นโดจนลง
เบากี้ก็คือสิบ่ไปดอกหาเฮ็ดเดี๋ยวพากันลงมาพี่อีก
เออนี่กูไปแล้ว
แต่ถ้านั่นยามตรงแล้วแบบว่า มีคนลงมาอีกจักหน่อยนี่เฮาอยากไปหาเลาะอยู่ใดแถวนี้นะ อยากชวนเขาเจ้าไปเลาะ
ตบซิวแต่ผมโคตร
นั่นก็ใส่เบ็ดป่าเนาะ
น้ำคือมาแห้งแท้ หน้าก็ขาดมาบ่
<laughs> น้ำยังมาเรื่อยๆพี่น้องไหลเรื่อยๆ
โอ้ เต้นดงดึงดงดึงปลาซิวบ่คอ
อยากเบิ่ง ป่าในนี้สิเน่า บ่มีไผลงมาแต่เช้าแหน่บ่ มื้อคืนนี่เฮาว่าแล้วต้องมีคนท้วงเฮา นั่นแหละสาเหตุที่สวรรค์บ่ใส่เสื้อกล้ามน่ะยังบอกแล้วว่าแขนใหญ่เนาะ ตกใจเลยใช่ไหมคะ <laughs>
อ๋อเสียงน้ำมาแห้งอยู่บัด
บรรยากาศแบบได้มาก
ปลาเค็งก็มีมาแล้วบัด
แจ้งจ่างป้างบัด ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าทุกคนเด้ น้ำกำลังมาแฮงเนาะ
ตายแค่ปลาขาว
ป่าอยู่ในนี้แต่ว่าน้ำตก โอ้โห ละเบ้า ห่าวแท้ เต้นดองๆ อยู่ นี่ทุกคนเบิ่ง มันแจ้งหูแจ้งตาเนาะ มันเห็นคักแล้ว บรรยากาศแบบดีแฮง เบิ่งแหน่บรรยากาศยามฝนยามลงโต่งเนาะ โอ้ น้ำไหลลวดเบิดแถวพี้ ผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็คือต้องบินตรงมาเลยมื้อนี้เท่านั้นเนาะ มื้อที่ฝนตกพี่น้องมาเด้อ มาหลิ้นน้ำกินปลาเผาหลีนำกันเนาะ เบิ่ง น้ำมันลวดลงหว่างลุ่มพู้น แต่ว่าอยู่ลุ่มบ่ฮู้ว่าปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดโต่งบ่เนาะ บรรยากาศดีแฮงข้างหลังสวรรค์น่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเมือเปลี่ยนชุดนะ อันนี้คือใส่ชุดนี่นะนอนแล้วก็ลงมาเลย ล้างแต่หน้า แปรงฟันล้างหน้าแล้วก็ลงมาเลยเนาะ บ่ได้ถ่ายอิหยังเลยเด้อนี่นะ มาฮอดนี่ซอนคือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป ไปแล้ว สบายดี พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ก็คือสิได้พากันฮุบกล้องถ่ายลงมานี่ มาอยู่ตูบของเฮาอยู่นี่แหละทุกคน ไปละจ้า